คุณมีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับคำว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และแล้วก็อีกความหมายหนึ่งก็คือคำว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา
เอ่อผมรู้สึกว่าคำว่าเศรษฐกิจพอเพียง มันก็เหมือนกับ คำว่าประเทศไทยที่กำลังพัฒนาเพราะว่า ทั้งสองอย่างดูเหมือนจะเข้ากันได้ดียิ่งในสถานการณ์ปัจจุบัน คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงยิ่งเหมาะสม แล้วก็ คำว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาผมรู้สึกว่าคำคำนี้ใช้มานานแล้ว ตั้งแต่นานพอสมควรนะครับ แล้วคำว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ พัฒนาแล้วอย่างนี้ก็จะไม่ได้ยินสักที ได้ยินแต่คำว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา เหมือนกับการศึกษา อาจจะเป็นปัญหาหนึ่งก็ได้ที่ อาจจะเป็นคำว่ากำลังพัฒนาก็ได้หรือว่า พัฒนาแล้วหรือเทียบเคียงกับประเทศเพื่อนบ้าน เราอาจจะกำลังพัฒนาก็ได้ แล้วก็คำว่าเศรษฐกิจพอเพียง ยิ่งในชุมชนคนชนบทบ้านเรายิ่งบ้านนอกอย่างเงี้ย การใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงการ ปลูกผักเลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลี้ยงวัวอะไรประมาณนี้นะครับรู้สึกว่า กำลังจะมาแรงแล้วก็เป็นอาจจะเป็นเทรนด์ก็ได้สำหรับคนบ้านนอกเราเพราะว่ารู้สึกว่าไปที่ไหนที่ไหนเรารู้สึก มีแต่คนเลี้ยง กบเลี้ยงเขียดเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาเพื่อทำเป็นอาหารไม่ต้องซื้ออะไรประมาณนี้ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบ อยู่อย่างพอเพียงมีอะไรพอกินพอใช้ก็กินใช้ไปตาม อัตภาพกำลังของตัวเอง ครับผมผมคิดว่าอย่างนี้ครับ